พาโตนะพอดแคสต์โตด้วยกันวันละ1%
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาโตนะพอดแคสต์นะคะ โตไปด้วยกันวันละ 1%คุณอยู่กับหยกนิชานัทยามัสเสถียรนะคะ รายการของเราจะเป็นรายการที่รวบรวมปัญหาที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เจอในร้านค้าของเขา แล้วเราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญจาก Sellsuki นะคะ มาช่วยแบ่งปันคำตอบและวิธีคิดให้เขาเอาไปประยุกต์ใช้กับร้านค้าของเขาได้นะคะ โดยรับรองว่าผู้ชมทุกท่านนะคะ จะได้รับทั้งสาระความรู้แล้วก็ความบันเทิงไปพร้อมๆกันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่นันค่ะ พี่นันเซลสุกิ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่นันแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ โอเคครับชื่อนันนะครับนันทวิทย์จันวาวามนะฮะตอนนี้ก็ อยู่ในตำแหน่งของ Chief Product Officer แล้วก็ดูแลแผนก White Move Martech นะครับดูแลเกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชันการทำเว็บไซต์ต่างๆให้กับลูกค้าทั้งแม่ค้าและก็ลูกค้าองค์กรครับ
โอเคค่ะ ก็ตรงกับ topic ของเราในวันนี้เลยนะคะ พอดีมีเจ้าของกระทู้ที่เขาตั้งไว้คำถามจากทางบ้านนะคะ เขาทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ขายของออนไลน์ค่ะ โดยในเนื้อหาในกระทู้เนี่ยมีบอกว่าสวัสดีค่ะ เราเป็นพนักงานบริษัท และเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ค่ะ เปิดร้านขายของออนไลน์ มีสื่อโซเชียลทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Shopee แต่ขายไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง พอดีจำคำของพี่หัวหน้าที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาเคยบอกไว้ค่ะ ว่าถ้าจะขายดีเนี่ยต้องทำเว็บไซต์ เลยคิดว่าเราก็น่าจะทำเหมือนกัน มีความรู้ด้านนี้อยู่นิดหน่อย แต่เอาเข้าจริงๆ สมมุติว่าเราอยากได้ ทั้งเสื้อชุดผู้หญิงแค่พิมพ์คำว่าเสื้อใน Instagram มันก็ขึ้นมาแล้ว เลยไม่รู้ว่าการทำเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยจำเป็นไหม ค่ะ
คือจริงๆแล้วคำตอบที่ถามมาเนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่าความจำเป็นของเว็บไซต์ถามว่ามันลดลงไหมมันลดลงไปเยอะมาก ในยุคนี้นะที่เราเริ่มมีคำว่า commerce ตัวอื่นแล้วที่ไม่ใช่ e-commerce เราเจอคำแบบ social commerce chat commerce โอ้โหแสดงว่านั่นหมายความว่าการซื้อขายมันไม่ได้จำเป็นต้องมีเว็บแหละ
Chat commerce
แต่มันก็ยังมี use case อยู่บ้างนะฮะที่มันน่าสนใจ เราต้องบอกกันว่าการที่เรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเนี่ยมันอย่างแรกเลยก็คือถ้าคุณมีแบรนด์ ที่แข็งแรงแล้วคุณต้องการที่จะหากลุ่มลูกค้าจาก Google ซึ่งนั่นหมายความว่ามันคือคนละตลาดเลยคุณอาจจะมีขายของบน Shopee Lazada หรือว่า Marketplace อื่นๆหรือแม้กระทั่ง IG แต่ บางทีคุณไป search ด้วยชื่อสินค้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ป้อนมาเป็น search บน Google นะมันอาจจะไม่ได้ป้อนมาเป็น หน้า IG ที่เราทำไว้ซะทีเดียว มันก็ยังปรากฏเป็นเว็บของคนอื่น แล้วถ้าเกิดคู่แข่งของเราอ่ะเขาดันมีเว็บ ถ้า search ใน Google ก็อาจจะไปยังของคนอื่นแทน
ก็แล้วแต่ว่าเขาเขียนคำที่ตรงบนหน้าเว็บเขาขนาดไหนกับคนที่
ซึ่งอันนี้เราก็จะเสียโอกาส
search เข้าไป ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งอันนั้นก็ต้องมีการวางแผนเรื่อง keyword อีกทีหนึ่ง อ่ะนั่นคือทำให้ ถ้าเรายังมุ่งเป้าว่า ลูกค้าของ Google ยังเยอะอยู่ คนเรายัง search กันเป็นแบบโอ้โหพันพันพันล้านข้อความกันอยู่ ก็แสดงว่า Google ยัง มีพลัง
อืม
ที่เรายังต้องจับอยู่เหมือนกัน แต่ว่าการทำเว็บไซต์มันก็ยังมีประโยชน์อื่น ๆอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เราต้องการจะสร้างยอดขาย แต่มันก็เป็นเรื่องของการแสดงออกของแบรนด์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำหน้าเว็บขึ้นมาเนี่ย หน้าเว็บมันก็สามารถจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะนำเสนอ ซึ่งบางทีเราไม่อาจจะไม่ได้นำเสนอแค่แบบการขายของอย่างเดียว เราอาจจะอยาก ใส่เนื้อหาอื่นๆ ความรู้ดีๆ ที่ให้กับแบรนด์ ผู้เสพหรือลูกค้าของคุณ หรือคุณอาจจะมี information อื่น เช่นร้านของคุณอยู่ที่ไหน ตัว แม่ค้าเป็นยังไง หรือตัวตนของคุณในเชิงแบบ ว่ากว่าที่มากว่าคุณจะทำแบรนด์นี้มาได้มีเนื้อหามี story ยังไง คุณอยากจะนำเสนอ บางทีช่องทางอื่นอาจจะไม่ได้สามารถจะใส่ลูกเล่นตรงนี้ได้มาก หรือมีลูกค้าของทาง Sellsuki อยู่รายหนึ่งเขา ก็มาให้เราทำเป็น landing page เนาะ คือเขาอยากให้ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับ การวิจัยโอ้เป็นอย่างนี้เลยนะ แบบเป็นเนื้อหาแบบหนักๆเลยลึกๆเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆ ว่ากว่าจะเป็นสินค้าตรงเนี้ย มันมีที่มาเรื่องงานวิจัย มหาลัย support ยังไง แล้วก็ testimonial ต่างๆ ที่ลูกค้าเขา มี feedback กับแบรนด์กับการทดลองใช้เป็นยังไง แล้วเขาก็ใส่เนื้อหาเป็นเนี่ยเพื่อสร้างให้คนรู้สึกว่า แบรนด์ของเขาเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆ การนำเสนอตรงเนี้ยมันก็ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งมันก็ไม่ได้มันก็แบบ ไม่ได้ถึงขนาดทำยาก ก็เป็นการอยู่ที่ว่าเราอยากนำเสนออะไรมากกว่า เว็บไซต์ก็จะอาจจะตอบโจทย์ตรงนั้น
อันนี้คือไปเกิน แค่ present แบรนด์บนโซเชียลมีเดียแล้วแต่คือคิดขนาดที่ว่าจะใส่เนื้อหาอะไรเข้าไปบนเว็บไซต์หรือว่าจะสื่อสารอะไรกับคนที่ติดตามบ้าง
ใช่ ใช่ ซึ่งบางทีในจุดของคนที่ทำสินค้าที่ค่อนข้างจะลึกแล้วกันนะ ที่แบบ เราต้องแยกพฤติกรรมก่อนว่า มันมีพฤติกรรมการซื้อของแบบ impulse ก็คือเฮ้ยชอบเฮ้ยซื้อ inbox ทักซื้อเลย กับอีกแบบหนึ่งแบบ มันต้องพิจารณานิดนึง เช่นแบบการซื้อมันอาจจะไม่ได้ง่าย อาจจะต้องแบบศึกษาข้อมูล ซึ่งสินค้าประเภทที่มันใช้การตัดสินใจที่นานเนี่ย ก็อาจจะเหมาะกับเว็บไซต์เหมือนกัน เพราะว่า อย่าลืมว่าแบบในมุมของการตลาด เราอาจจะสร้าง awareness ผ่านโซเชียลมีเดียได้สำเร็จ แต่พอมาถึง phase consideration ปุ๊บ ลูกค้าเริ่มคิดเยอะ เขาก็จะอาจจะ research เขาก็อาจจะ research บนโซเชียลเหมือนเดิม หรือ research ผ่าน Google ก็ได้ ซึ่งพอตอนที่เขา research เนี่ย การที่เราสร้างเนื้อหาต่างๆ ที่ชัดเจนบนเว็บไซต์เนี่ย มันก็ช่วยให้ช่วง consideration เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาดูเว็บ แล้วก็อินไปกับสิ่งที่เราต้องการนำเสนอได้
อืม แต่อันนี้เนี่ยเขาก็จะถ้าเกิดว่าเขาอาจจะอยากเห็นรีวิวการใช้งานของลูกค้าคนอื่นตรงโซเชียลมีเดียอื่นๆมันอาจจะตอบโจทย์กว่าปะคะเว็บไซต์มันจะเป็นเชิงแบบ อยากเล่าข้อมูลอะไร
ใช่ แต่ว่ามันก็มีหลายแง่มุมนะ สมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะไปใช้โซเชียลมีเดียแต่เราควบคุมพฤติกรรมลูกค้าไม่ค่อยได้เนาะบนโซเชียลมีเดียเขาอาจจะแบบให้หนึ่งดาวเรา
อืมใช่ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะถ้าเราไปเทตรงนั้นอะเราควบคุมไม่ได้โดนด่าโดนถล่ม ในคอมเมนต์นี่มีแต่แบบแง่ลบหมดเลย เรายิ่งอยู่บนมีเดียที่เราควบคุมไม่ได้อะมันทำให้ เราบริหารได้ยาก แต่พอมาเป็นบนเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเรา lead จากสมมติว่ายิง ad บนโซเชียลแต่เข้ามาที่เว็บเว็บเราควบคุมเนื้อหาได้
อืม
มันก็ทำให้เราสามารถจะ ร้อยเรียง story ความคิดในการนำเสนอได้ดีกว่า ไม่ถูกสิ่งอื่นมาเป็น noise มาเจือปนในการตัดสินใจของลูกค้า
แล้วอันนี้ถามในแง่ของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเว็บไซต์มาก่อนเลยค่ะพี่นันเหมือนกับว่า
อืม
เปิด Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยไม่งงแต่พอทำเว็บไซต์อะแล้วเขาต้องเริ่มจากอะไรคือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบซื้อโดเมนคืออะไร
อืม
มีค่าบริการรายปีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคโหนี่ แม่ค้านี่ต้องลึกมากเลยแล้วกว่าจะทำเว็บได้ จริงๆขั้นตอนของการทำเว็บอันเนี้ยมันอาจจะดูซับซ้อนและยากกว่า Facebook หรือยากกว่าเปิด IG แน่ๆนะ ข้อแรกเลยคือเราต้องตั้งชื่อ ซึ่ง หนีไม่พ้นเลยส่วนใหญ่ก็ต้องชื่อเดียวกับแบรนด์
อืม
อ่ะฉะนั้นบางคนน่ะที่เขาตั้งชื่อแบรนด์หลายคนเลยนะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะ เขาไม่ใช่แค่เช็คว่า ไปจดทะเบียนชื่อนี้กับกรมพัฒน์ เพื่อจดบริษัทอย่างเดียว เดี๋ยวนี้เขา search แม้กระทั่งเอาชื่อของแบรนด์อ่ะไป search ว่ามีใครจดโดเมนแล้วหรือยัง
ไป test ก่อนว่ามีคน
ไป test ก่อนว่ามันไม่ซ้ำนะ
www ค่ะแล้วค่อยไป
อ่าก็
DBD
ใช่ก็เข้าเว็บแค่ who is who is ก็เช็คได้แล้วว่าโดเมนเนี่ยมันไปแล้วหรือยัง
โห
จดได้ไหม ถ้าจดได้ หรือถ้าจดไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยวไปยังไม่ใช่ .com ก็เลี้ยวไปเป็น dot อื่น
.co.th
ใช่ อาจจะเป็น .co.th ก็ได้ หรือไป dot อะไรเนี่ย .co เฉยๆเดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันประมาณนี้
.co เฉยๆ
เราพอหลังจากที่เราจดโดเมน เราเลือกแล้วว่าเราจะใช้ชื่อไหน ขั้นจดก็ไม่ได้ยาก มันมีทั้งแบบ บริษัทในไทยที่รับซื้อโดเมน หรือซื้อผ่านแบบเว็บที่ขายโดเมนอ่ะ มันค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ได้ require แบบพวกเอกสารมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็น .co.th เนี่ย มี regulator แบบดูแลนิดนึงเขาจะต้องการขอเอกสารเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองว่าชื่อที่คุณจดอะแบบเป็นชื่อที่ relate กับตัวบริษัทคุณ หรือ
อืม
ต่อให้คุณบอกว่าไม่ได้จดบริษัทอะเป็นแม่ค้าแบบ เป็นตัวคนเดียว เขาก็ยังต้องขอ trademark ด้วย ในการที่จะจดโดเมน .co.th นะก็จะยากกว่า
แต่หยกเห็นหลายคนนะคะเขาใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่อเว็บเลยอย่างเงี้ยก็คือแบบใช้บัตรประชาชนเหรอคะหรือว่า
ใช่
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
ก็เป็นแบรนด์ของเขาไปอย่างเงี้ยก็คือเขาจะไม่ได้แข่งแค่ในไทยที่แบบจดชื่อบริษัทซ้ำไหมแล้วแต่ว่าจะแข่งทั่วโลกแล้วทีนี้
ถูก ก็จะยากขึ้น
แล้วถ้าเกิดว่าเขาซื้อโดเมนแล้วอะค่ะอันนี้แบบเหมือนขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเขาได้ป้ายทะเบียนรถมาแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องไปช้อปปิ้ง
ใช่คราวนี้ก็ต้องไปดูว่าจะใช้เว็บเนื้อหายังไงก่อน จริงๆ ก่อนที่จะเริ่มคิดถึงว่าอยากจะใช้เว็บไซต์ด้วยเทคโนโลยีไหน ก่อนจะคิดเรื่อง จะ hosting กับใคร
อืม
เราต้องคิดก่อนว่าเราอยากจะนำเสนอเนื้อหาในเว็บอะเป็นเรื่องอะไร แล้วต้องการแค่เป็น information หรือต้องการให้ปิดการขายได้ด้วย อันเนี้ย อาจจะต้องตั้งใจคิดตรงนี้ก่อน ในมุมของ Marketing ในมุมของแบรนด์ แล้วก็ความพร้อมของธุรกิจ เพราะว่าในมุม Marketing ก็คือ เนื้อหาเราอยาก จะเล่าอะไรเหมือนที่คำถามที่แล้วนะที่เราอยากจะเล่าอะไรในเว็บไซต์ แล้วก็ คิดว่าตัวสินค้าของคุณเป็นแบบ ซื้อง่ายขายคล่อง หรือต้องการเนื้อหาที่เยอะ อย่างสมมติว่าคุณขายกล้องวงจรปิดเนี่ยโอ้โห มีกี่รุ่นกี่โมเดล มีเรื่องเลนส์เท่านั้นเท่านี้ มันก็คงต้องใส่เนื้อหาไปเยอะ แล้วลักษณะของกล้องวงจรปิดแบบ สมมติว่าจับใส่ตะกร้า แล้วส่งไปถึงที่บ้านได้ไหม ถ้าบอกโอ้ไม่ได้มันต้องมีช่างไปติดตั้งอ้าวแสดงว่ามันเป็นขายบนเว็บไม่ได้ มันก็ต้องใช้ลักษณะว่าทักแชทเข้ามา แล้วก็พูดคุยเยอะหน่อย อันนั้นมันจะกลายเป็นว่าเว็บไซต์เพื่อที่จะเกิดการทักแชทก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม
อย่างตัวอย่างเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดว่าแต่ละสินค้าจะมีวิธีคิดว่าจะมีเว็บไปเพื่ออะไรไม่เหมือนกัน
ตอนที่พี่นันเล่าอ่ะหยกนึกถึงคำหนึ่งที่พี่ทิมบอกตอนสัมรอบที่แล้วแล้วก็คือเป็นเรื่องของ user journey คือเหมือนเวลาที่ เราวางแผนแบรนด์เราแล้วเราคิดว่าลูกค้าเข้ามาในเว็บแล้วเขาจะสัมผัสประสบการณ์ไหนอ่ะอันนี้ก็คือเจ้าของแบรนด์หรือทีมงานต้องไปทำการบ้านนิดนึงว่าต้องการให้เขาเห็นอะไรบ้าง
ใช่ คือเราขายของอะเราก็ต้องขายความน่าเชื่อถือ การที่เราขายความน่าเชื่อถือเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องคิดว่าเราจะสร้างความน่าเชื่อถือยังไง ซึ่งบางทีไอ้ความน่าเชื่อถือ มันจบที่เว็บไม่ได้ บางทีมันอาจจะไปจบที่ได้คุยกับเรา
อืม
ใช่ไหมสมมติว่าได้คุยกับเราก็มี2ทาง ให้เราโทรกลับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบมีกรอกฟอร์มให้เราโทรกลับหรือใส่อีเมลอะไรให้เราอีเมลกลับ กับอีกแบบนึงก็คือทักแชทเลยอันนี้ก็ฮิตกันอยู่ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันก็คือใส่ลิงก์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถ add เข้ามาทักแชทเราได้ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ user journey หรือ customer journey เหมือนกันว่าเราต้องการที่จะเกิด เขาเรียกว่าเกิด action ยังไง ภาษาของคนทำเว็บเราเรียกว่า call to action ก็คือเราต้องการให้เกิด call to action กลับมาที่บริษัทยังไงได้บ้าง
อืมแบบ add ไลน์เข้าเซลล์คนนี้คนนี้
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะได้ไปต่อที่การสร้างความน่าเชื่อถือแบบอื่นๆเช่นได้คุย หรือแม้กระทั่งว่า requirement มันมากมายเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าแบบมี need ยังไง ถ้าเราได้คุยจะจบกว่า
โอเคก็กลับไปคำถามก่อนหน้านิดนึงค่ะว่า คิดว่าช่วงเวลาไหนถึงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของแบรนด์ในการแบบมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเหมือนจุดไหนที่เจ้าของแบรนด์น่าจะเริ่มตัดสินใจได้ว่า phase นี้ของร้านเราเนี่ยควรมีเว็บแล้วนะมันจะเป็นเรื่องก่อนที่เราจะประกาศไปว่าเรามีแบรนด์นี้หรือว่าทำตอนไหนก็ได้ค่ะจะเป็นลักษณะไหน
โอเค คือจากประสบการณ์ที่เราทำเว็บให้กับลูกค้าหลายๆรายเนี่ย หนึ่งในจุดที่น่าสนใจนะอันนี้ไม่นับแบบสมมติคนที่แบบพร้อมมากที่อยากจะมีเว็บตั้งแต่ day one มันก็มีแต่สมมติว่าเราเป็นแบบเงินน้อยอ่ะหอยน้อยอะไรแบบไม่มีตังอะไรเงี้ยเราอยากจะประหยัดเราก็เลยคิดว่าไม่อยากจะมีแต่เนิ่นๆแล้วเมื่อไหร่ล่ะคำตอบมันน่าจะอยู่ที่ว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับ stage ของธุรกิจเหมือนกันว่าธุรกิจของคุณน่ะ เราต้องการที่ จะ โตไปกว่านี้ไหม หลายเว็บที่เราเคยทำเนี่ยปรากฏว่าเขามีเว็บ ของตัวเองเมื่อยอดขายเยอะประมาณหนึ่งแล้วคิดว่า โซเชียลมีเดียมันเริ่มตันแล้ว โซเชียลมีเดียไม่สามารถจะขยายยอดขายได้มากไปกว่านี้แล้วเขาก็มองว่าโซเชียลมีเดียอาจจะเกิดจากผลการ search ของเขามา search ได้มากแค่นี้ยิง ad ก็เริ่มตันเท่านี้ไม่สามารถจะขยายยอดขายไปมากกว่านี้ เขาก็เลยมองว่างั้นอาจจะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเกิดที่มาจากทาง Google เขาก็เลยเริ่มจะไหลมาทำทาง Google เหมือนกันเพราะว่าเรียกว่าสิ่งที่เขาทำได้ง่ายเนี่ยมันทำไปหมดแล้ว เขาก็เริ่มมาท่าที่ยากขึ้นก็คือทำเว็บ แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ทำเว็บกับเราเขาดันได้ยอดขายจากการส่งออก
ตลาดนอก
ใช่เพราะว่า พอมันจำกัดอยู่ที่โซเชียลมีเดียแล้วทุกครั้งที่เราโพสต์บนโซเชียลมักจะโพสต์ได้เราจะโพสต์กันแค่ภาษาเดียว แต่พอเวลาเราทำเว็บ ไหนๆก็ทำเว็บแล้วเราก็มักจะทำเว็บ 2-3 ภาษา ซึ่งมันทำให้มันมีโอกาสทำสร้างความมีตัวตนจากการ search เจอแล้วคนที่ search มันไม่ได้ search แค่แบบในประเทศ ในขณะที่โซเชียลมีเดียมักจะป้อนเนื้อหาแค่ในประเทศตัวเอง ทำให้เว็บไซต์มันเลยว้าวขึ้นมาเอ้ยมันทำให้การมองเห็นเนี่ยมันมองเห็นได้ระดับ regional หรือ global มากขึ้น กลายเป็นว่าหลายหลายแบรนด์มากที่มาทำเว็บกับเราได้ยอดขายจากการที่ส่งออกเลย ซึ่งอาจจะส่งออกประเทศเพื่อนบ้านหรือส่งออกแบบตะวันออกกลางก็เจอกันมาเยอะมากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่ มันเกิดเลยทำให้ยอดขายของแบรนด์เขาอ่ะมันกระโดดขึ้นหลังจากมีเว็บ เรียกว่าลงทุนกับเว็บเนี่ยเทียบกับยอดขายส่งออกคือเรียกว่ากำไรไปเยอะมาก คือไม่ใช่ว่าแบบโหทำเว็บมัน invest เยอะ มันกำไรชนะไปเยอะเลย มันก็เป็นอย่างนั้น
ก็คือเป็นเรื่องของจังหวะเวลาความพร้อมของร้านค้า
ใช่
ตอนนั้นด้วยแต่ละร้านอาจจะได้คำตอบไม่เหมือนกัน
ใช่ คราวนี้มันก็แยกออกไปอีกบาง แล้วแต่ว่าคุณขายอะไรเนาะ คือถ้าเกิดคุณขายสินค้าที่มีแบรนด์ของตัวเอง แล้วคุณต้องการที่จะทำให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้น ยังไงเว็บก็มาช่วยได้ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ ขาย ไม่ใช่เป็นเหมือนกับว่าคุณซื้อมาหลาย ๆ แบรนด์ แล้วคุณแค่เป็น reseller เป็น agent เป็นตัวแทนอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมีเว็บที่ไว้ดึงลูกค้าแล้วก็เก็บลูกค้าไว้กับคุณ ซึ่งตรงนี้ก็จะ make sense ตรงที่ว่า รักษาลูกค้าเก่า เพราะว่าเว็บเนี่ยข้อดีก็คือคุณสามารถที่จะรู้ประวัติลูกค้าได้ อยู่กับตัวเอง Data เก็บไว้อยู่ที่ตัวเอง แล้วคุณก็สามารถที่จะยิงโฆษณาผ่านพวก Facebook Pixel ในการที่จะดึงให้เขามาเห็นคุณอยู่เรื่อยๆ ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณต้องการ ไม่อยากจะเอาความเสี่ยงของธุรกิจคุณไปอยู่บนโซเชียลอย่างเดียว เว็บมันก็ทำให้คุณสามารถจะสร้างฐานลูกค้า แล้วคุณก็เริ่มรู้แล้วว่าคุณมีลูกค้าอยู่กี่รายกันแน่ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราอาจจะได้ยินตอนนี้คนบ่นกันเยอะมากว่า Account TikTok บิน บินหมายความว่ามัน
ปิว
โดนแบน ปลิวไปจากการที่ละเมิด เพราะว่ากฎระเบียบของโซเชียลมีเดียมันเยอะมาก ห้ามโพสต์แบบนั้น ห้ามใช้ข้อความแบบนี้ ไอ้แบบเนี้ยมันทำให้ ถ้าวันใดวันหนึ่ง ร้านค้าของคุณที่มี follower เป็นแสน หายไปยอดขายคุณก็แทบจะนับหนึ่งใหม่อะ แต่เว็บไซต์และแบรนด์อ่ะมันไม่เหมือนกัน มันคือเมื่อคุณติด SEO แล้วมันไม่มีคำว่าแบรนด์ไม่มีคำว่าโดนแบน มันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น คุณสามารถจะแก้ตัวแก้เกมอะไรได้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าวันที่คุณมีโซเชียลมีเดียเพื่อ lead ให้คนจดจำคุณและเข้ามาที่เว็บไซต์ได้ แล้วคุณยังสามารถที่จะยิง retarget ผ่านการใช้คุกกี้ ผ่านการติดแท็กต่างๆ ย้อนกลับไปให้ลูกค้าคุณมองเห็น มันทำให้ลดความเสี่ยงทางธุรกิจคุณลงไปได้เยอะมาก โดยที่ไม่ได้ไปกระจาย โดยที่ไม่ได้ไปยึดติดอยู่กับช่องทางใดช่องทางหนึ่งเหมือนเมื่อก่อน ฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเพิ่มทั้งโอกาส แล้วก็ลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ก็เหมือนการกระจายการแสดงตัวตนของแบรนด์ไว้ในเว็บไซต์อีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ ใช่
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คืออย่าลืมจ่ายเงินค่าโดเมน
ใช่ มีอันนี้ก็ <laughs> มีลูกค้าที่แบบ ลืมจ่ายเงินค่าโดเมนทำให้เว็บมันมี period มันไม่ถึงขนาดมีบทลงโทษ
อ่ะฮะ
เร็วขนาดนั้นก็ต้องรีบไปจ่าย เพื่อให้แบบต่อได้
ใช้งานต่อได้
ใช่ นะครับ
ก็เป็นข้อดีของเว็บที่อาจจะไม่ได้เหมือนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นก็คือเราค่อนข้างมีอำนาจในการควบคุมมันได้แบบเกือบ 100%
ใช่มันเหมือนเป็น เหมือนเราแบบไปอยู่หอพัก ที่แชร์ส่วนกลางไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับที่นั่นกับเรามีแบบที่ดินเป็นของตัวเองมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะควบคุมได้มากกว่า
ก็เห็นอีกกระทู้หนึ่งค่ะที่เขาถามมาว่าแบบ เหมือนกับว่าการขายของบน โซเชียลมีเดียหรือว่า Marketplace ต่างๆเนี่ยบางทีเขาเสียค่า GP ในการฝากสินค้าขึ้นไปในระบบถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจมาขายหรือว่าเพิ่มช่องทางการขายเป็นเว็บไซต์มากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้มากขึ้นไหมคะ
วันนี้ต้องตอบคำถามก่อนว่ามันช่วยได้แต่ มันจะมีว่าอยู่ที่ว่าแบรนด์ของคุณน่ะเป็นแบรนด์ที่รู้จัก เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักแล้วหรือยังถ้าวันที่แบรนด์ของคุณน่ะเป็นแบรนด์ที่คนมีแฟนคลับมีผู้ซื้อมีฐานลูกค้า ถึงเวลาแล้วที่คุณยิ่งควรจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเพราะว่า ต้นทุนในการบริหารเว็บไซต์อ่ะมันยังมีนะแต่มันถูกกว่า GP ที่เสียไป
อืม
เพราะว่าต้นทุนของ GP มันเป็น variable cost ถ้าคุณขายดีมากคุณก็เสียมาก แต่ต้นทุนเว็บไซต์อ่ะมันเหมือนเป็น fixed cost ฉะนั้นพอเป็นเคสที่คุณขายดีแล้วแบรนด์คุณเป็นที่รู้จักอ่ะการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเสียมันจะถามว่าเป็นต้นทุนที่เป็น cost เนี่ยเสียน้อยกว่าเพราะมันเป็น fixed cost ซึ่งอันนี้มันน่าสนใจอย่างเคสที่เรา ผมเพิ่งสังเกตเนาะ อย่าง ปกติถ้าเราจะซื้อนมกล่องโฟร์โมสเนี่ย เราอาจจะเดิมอาจจะซื้อผ่าน Modern Trade
ร้านค้า
ต่อ
retail ค่ะ
ร้านค้า retail ซึ่งอันนั้นเสีย GP แน่ๆอาจจะมี 25 30 40 ต่อมาก็เริ่มมีการขายนมผ่าน Marketplace
ออนไลน์
ก็เสีย GP แน่ๆแล้วก็บวกค่า payment ต่างๆก็เป็น 10% เหมือนกัน แต่พอหลังไม่นานมานี้โฟร์โมสก็ออกเว็บไซต์เป็นของตัวเองสามารถให้คนที่ซื้อซึ่งซื้อคนที่ซื้อนมก็บริโภคไปเป็นประจำก็ซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แล้วการยิงโฆษณาของโฟร์โมสแทนที่จะยิงเข้าที่ Marketplace แบบเดิมเขายิงเข้าที่เว็บของตัวเองแล้วโปรโมชั่นต่างๆทั้งของแถมส่วนลดที่เขามีก็น่าสนใจดึงให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะมาซื้อบนเว็บไซต์ของเขาเนื่องจากว่า แบรนด์นมของเขาเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่มีคนรู้จักอยู่แล้ว มันไม่ได้ต้องการสร้างการจดจำแบบอื่นแล้วทำให้ถ้านึกถึงเขาก็ search หาเว็บได้เลย
อืม
ไม่ต้องไปเสียค่า ad อะไรต่างๆอีกฉะนั้น timing ของธุรกิจอ่ะมันเลย match กว่าตรงที่เขาจะ สามารถที่จะ ลดต้นทุน จากค่าการตลาดและ GP ต่างๆ หันมาทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วมันตอบความต้องการเขาได้มากกว่า และยิ่งถ้าเกิดว่า ระบบขนส่งหรือโลจิสติกของเขาสามารถที่จะ กระจายจากโกดังของเขาได้อยู่แล้วเนี่ยยิ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะมีเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็ส่งออเดอร์เนี่ยเข้าที่คลังเพื่อเกิดการส่งของได้เลยทันทีเหมือนกัน
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหลายแบรนด์ถึงเริ่มแบบหันมาทำเว็บของตัวเองมากขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเขาขายผ่าน Marketplace ก็มันอาจจะสะดวกร้านเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของแบบต้นทุน
สบาย ใช่
ที่เขาคำนวณแล้วมาทางเว็บอาจจะคุ้มกว่า
ใช่ เพราะมันเป็น fixed cost แหละ มันก็ง่ายขึ้น
โอเคแล้วก็มีประเด็นหนึ่งค่ะที่พี่นันบอกว่าตอนที่เราจะทำเว็บอะเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำเป็นแบบ เน้นให้ข้อมูลหรือว่าเน้นขายของเลย แล้วถ้าสมมติตอนแรกหยกเพิ่งเปิดร้านอย่างเงี้ยหยกเพิ่งทำแบบให้ข้อมูลเป็นหลักก่อนแล้ววันหนึ่งหยกอยากขายของขึ้นมาคือ มันเปลี่ยนได้ไหมหรือเปลี่ยนยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันยังไง
โอเค ถ้าสมมติว่าเดิมเว็บเราทำเป็นลักษณะเหมือนเป็น Product Catalog อยู่แล้ว สามารถที่เข้ามาดูรูป ดู Product Information Description ต่างๆของสินค้าอยู่แล้ว แค่เราต้องการจะเพิ่มปุ่มใส่ตะกร้า อันนี้มันทำง่าย มันเรียกว่าทำต่อยอดเพิ่มไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเว็บเดิมมันเป็น Information ในทางอื่นที่ไม่ใช่ Product Information อันนี้ก็คือต้องใส่ part ทั้ง Product Information เข้าไป ใส่ Engine ตัวระบบ e-commerce เข้าไป ก็อาจจะต้องทำมากขึ้นหน่อย
ประเด็นสุดท้ายค่ะพี่นันก็คือพอเรามีเว็บไซต์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราแบบสามารถ maintain เว็บได้หรือว่าทำให้คนแบบ เห็นเว็บไซต์เราหรือว่ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เรามากขึ้น มีแบบเคล็ดลับวิธีการ
โอเค จริงๆก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตเนาะ เพราะสำหรับแม่ค้าทุกคนก็อยากได้ยอดขาย หรือได้รับการรับรู้จดจำนะ การที่จะเพิ่ม traffic ให้กับเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะมีอยู่2สาย สายหนึ่งก็คือสาย SEO เรียกว่าสายถึก กับสาย SEM ก็คือสายใช้เงินแก้ปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วมันต้อง balance กันทั้งสองฝั่ง หมายความว่า เราก็ควรจะยังมีการใช้เงินด้วยการยิง ad ของ Google อยู่ หรือยิง ad ของพวก Search Engine ที่คุณใช้อยู่ เพื่อที่จะทำให้ เราเอาชนะคู่แข่ง เพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเราไม่ทำคู่แข่งก็ทำ เราจะไปทางสายถึก SEO อย่างเดียว เพื่อทำให้เป็น Organic Search อย่างเดียวเนี่ย แล้วถ้าคู่แข่งเรายังไม่ได้เลิกจ่ายตังค์ให้กับค่าโฆษณาเนี่ย เราก็จะเสีย position ของการเห็นผ่านโฆษณาเหมือนกัน ฉะนั้นยังไงก็ต้องมี ซื้อ ad อยู่ประมาณนึง เพื่อให้เรา ยัง สู้กับคู่แข่งได้ไก่สาย SEO เนี่ย เป็นสายถึกที่ว่าเนี่ยคือ 1 ขยัน ขยันทำคอนเทนต์ ขยันทำเนื้อหาต่างๆ ใส่เข้าไปในเว็บ ให้เว็บมันมีความต่อเนื่อง อันที่ 2 ก็คือฝากลิงก์ไปยังจุดต่างๆ ฝากลิงก์ไปยังโซเชียล
พวก backlink
หา back กลับมา ฝากลิงก์ไปยังกระทู้ต่างๆ ฝากลิงก์ไปยัง media PR ต่างๆ เพื่อที่มี traffic จากการกดลิงก์เข้ามาที่เว็บของเรา แล้วก็รวมไปถึงเอาลิงก์ต่างๆเนี่ยไปแปะอยู่ตามทุกจุดที่แบรนด์ทำไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียล ไปอยู่ในใต้ description ในใต้แคปชั่นต่างๆ ฝากลิงก์หลาย ๆ ทาง ซึ่งก็เพื่อที่จะทำให้เกิด traffic ไหลเข้ามา รวมไปถึงสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ทำ Search Engine Optimize ก็คือทำยังไงให้ keyword ที่คุณตั้งใจว่าคนต้อง search คำนี้แล้วมาเจอสินค้าคุณเนี่ย เราสามารถที่จะชนะติด อันดับต้นๆ ด้วยของ keyword นั้นๆ กับ Search Engine ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องวิเคราะห์ทั้งการหา keyword ที่ใช่ ปั้นเนื้อหา โพสต์บ่อยๆ ซึ่งก็กว่าจะได้1 keyword ก็ต้องพอได้ชนะ1 keyword ก็ต้อง move ไปทางอีก keyword หนึ่ง move ไปทางอีก keyword หนึ่งก็ใช้เกมยาว แต่ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วย นะครับ
ก็มีทั้งสองสายคือหลายคนที่เข้าเว็บ Google อาจจะเห็นเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเห็นคำว่าสปอนเซอร์อันนี้ก็คือเขาจ่ายตังค่าโฆษณาซึ่งเป็น
ต้อง
SEM ซึ่งเขาจะเอาไว้พอจ่ายตังเขาก็จะเอาไว้บรรทัดบนๆอยู่แล้ว ลูกค้าที่เห็นก็อาจจะมาคลิกก่อน
ใช่บรรทัดบนของหน้าหนึ่งหรือบรรทัดล่างของหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะมี แล้วแต่ว่าคุณจ่ายหนักแค่ไหน
ก็วันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นเกี่ยวกับเว็บไซต์นะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะฉันจะทำเว็บไซต์ดีไหม หรือว่าฉันจะแบบไป way โซเชียลมีเดียต่อ คิดว่าคลิปในวันนี้ก็น่าจะให้คำตอบได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่นั้นมากๆนะคะ ที่มาเข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญของเราใน EP นี้ แล้วก็ใครมีคำถามนะคะ สามารถใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ทีมงานจะมารวบรวมเพื่อทำคลิปสนุกๆ แล้วก็ได้สาระกันต่อไปสำหรับวันนี้หยกและพี่นันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พาโตนะ พอดแคสต์โตด้วยกันวันละ1%